สนับสนุนโดย All Online ห้างใกล้บ้านสะดวกครบจบที่เดียว
ช่วงนี้ขอเริ่มที่สหรัฐกันก่อนเลยนะคะ โดยเฉพาะที่รัฐแคลิฟอร์เนีย คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของผู้นำสหรัฐโจไบเดนนะคะประธานาธิบดีเนี่ยก็ประกาศภาวะฉุกเฉินเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยได้มีการประกาศเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่เลยนะคะเนื่องจากว่าเผชิญกับพายุรุนแรงหลายลูกติดต่อกัน
อืม
แล้วก็เผชิญกับทั้งเรื่องของพายุเรื่องของน้ำท่วม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพหนึ่งนะคะ จะเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ เขาโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยหญิงคนหนึ่งค่ะ ในพื้นที่ที่บอกว่าหนีกระแสน้ำแล้วไปติดค้างอยู่บนกิ่งไม้ที่ทางใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ท่ามกลางสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะ หน่วยกู้ภัยต้องโรยตัวกันเลยนะคะ จากเฮลิคอปเตอร์ลงไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่หนีกระแสน้ำไหลเชี่ยวในลำธารอลิโซครีก และบินขึ้นไปติดบนกิ่งไม้ค่ะ คือเธอปีนขึ้นไปนะคะ หนีน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ ไปติดอยู่บนกิ่งไม้ จนทำให้เจ้าที่กู้ภัยต้องไปช่วยเหลือแบบนี้ จุดนี้อยู่ในเขตลากูน่าฮิลค่ะทางใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย เจ้าที่สามารถที่จะช่วยเหลือเธอได้อย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งหญิงคนดังกล่าวเธอเล่าให้ฟังว่าเหตุน้ำท่วมฉับพลันในครั้งนี้เกิดขึ้นรวดเร็วจนเธอไม่ทันตั้งตัวค่ะ ทั้งที่ระดับน้ำในลำธารตอนแรกก็อยู่ในสภาพปกติ แต่ว่าต่อมาน้ำในลำธารกลับเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและไหลเชี่ยว จนต้องปีนหนีกระแสน้ำขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อเอาชีวิตรอด เจ้าหน้าที่สำนักงานบริการด้านสภาพอากาศแห่งชาติหรือ NWS คาดการณ์ว่าอิทธิพลของพายุจะทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ลุ่มต่ำ หิมะตกหนักในพื้นที่ภูเขาและลมกระโชกแรง ซึ่งจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมถึงขั้นภัยพิบัติทั่วทั้งพื้นที่แถบหุบเขาซาลีนาสริเวอร์ซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำ และเป็นพื้นที่การเกษตรที่สำคัญทางใต้ของอ่าวซานฟรานซิสโกนะคะ มีรายงานค่ะว่าทั่วทั้งรัฐแคลิฟอร์เนียมีฝนตกหนักท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นและมีหิมะตก ซึ่งเป็นผลจากอิทธิพลของสภาพอากาศแปรปรวนที่มีปรากฏการณ์แม่น้ำในชั้นบรรยากาศหรือ atmospheric river ที่เกิดขึ้นในรอบใหม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปรากฏการณ์แม่น้ำในชั้นบรรยากาศก็ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวอเมริกันทั่วทั้งรัฐแคลิฟอร์เนียมาตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคมปีที่ผ่านมา และทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 19 รายนะคะ ปรากฏการณ์แม่น้ำในชั้นบรรยากาศในครั้งนี้ทำให้เกิดฝนตกอย่างหนัก ปริมาณเทียบเท่าครึ่งหนึ่งของปริมาณฝนตกเฉลี่ยต่อปีที่บริเวณเขตเกษตรกรรมเซ็นทรัลวัลเลย์ของรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ และทำให้มีหิมะตกหนักและหนาถึง 15 ฟุตหรือราวๆ 4 เมตรครึ่งในบริเวณภูเขาเลยทีเดียวนะคะ ด้านประธานาธิบดีโจ ไบเดนผู้นำสหรัฐได้ประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนียที่เผชิญกับพายุรุนแรงติดต่อกันหลายลูกค่ะ ก็เป็นการเผชิญต่อเนื่องกัน จากการออกประกาศภาวะฉุกเฉินเนื่องจากมีผู้เสียชีวิตแล้ว 19 รายในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา บางพื้นที่มีน้ำท่วมขังแต่ในบางพื้นที่หิมะตกหนักถึง 2 เมตร ทั้งสำนักงานพยากรณ์อากาศสหรัฐเตือนว่าในพื้นที่ราบอาจจะมีฝนตกหนักขณะที่ในพื้นที่ภูเขาอาจมีหิมะตกและลมแรงและมีความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าปกคลุมพื้นที่อีกระลอกภายในวันจันทร์ที่ 16 มกราคมตามเวลาท้องถิ่น ประกาศของทำเนียบขาวระบุว่ามีภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐบาลกลางจึงส่งมอบความช่วยเหลือและสนับสนุนความพยายามในการทำงานของรัฐบาลท้องถิ่นเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูหนาวรุนแรง น้ำท่วมและดินโคลนถล่มนอกจากนี้อาจจะยังต้องมีการจัดสรรเงินช่วยเหลือ สำหรับผู้ที่ต้องหาที่พักชั่วคราวต้องซ่อมแซมบ้าน เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อชดเชยการสูญเสียทรัพย์สินที่ไม่มีประกันและโครงการอื่นๆเพื่อช่วยให้บุคคลและเจ้าของธุรกิจฟื้นตัวจากภัยพิบัติรวมไปถึงการสนับสนุนรัฐชนเผ่าและกลุ่มองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไร บางแห่งบนพื้นที่บางการแบ่งปันสำหรับการทำงานฉุกเฉินในเขตมรัฐเมอร์เซด แซคราเมนโตและซานตาครูซต้องให้ความช่วยเหลือกันเพิ่มเติมนะคะก็ต้องมีการพิจารณากันซึ่งชาวแคลิฟอร์เนียเผชิญกับปัญหาภัยแล้งมานานหลายปีเลยค่ะแต่ว่าขณะนี้กลับกำลังเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม มีเกือบ 26 ล้านคนเลยนะคะที่อยู่ภายใต้การเฝ้าระวังขณะที่หลายหมื่นคนต้องอพยพออกไปอยู่ที่พักชั่วคราวหรือเตรียมพร้อมในการอพยพออกจากที่พักค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ